เขาจ้างมาเฮ็ดงานเด้ เขาจ้างมาเฮ็ดงานเด้นี่
นี่เขาขายเราอ่ะ อย่าให้พลาดกันนะ
ขายจั่งใดคือบ่เห็นเงิน กำไรก็บ่เห็น แนวหน้าแตก
เอ้า
อุ๊ย มีกิฟซ่า อากงมึงอะอากงมีกิฟซ่าต่างหากมันก็สิเกินละวะ
ลูกเจ้าสัวเนาะ
มันก็สิเกินเลเวลหั่นน่ะ
ธรรมดาเลยพี่ไปซะไป ไปซะไป
พูดแล้ว จอกโอ้ยซ่าบ่มีหน้า
ทำไงอ่ะ
โรงงานนี่โคตรสบาย
จอบลูกน้องเนี้ยอยู่เจียบ
พากันมาเฮ็ดหยังนี่ เขาจ้างมาเฮ็ดงานเดะนี่
พี่ อันนี้เขา บอกใช่ว่า
คือข้อยเว้าบ่สนใจข้อยเลยแน่นอนดีเดะ มันก็สิเกินเลเวลหั้นนะ เสย เนี่ยอ่านหนังสือว่าโอ้อากง
ดูสิดู
วันนี้พวกคุณทำงานกันหรือยัง
น้องมาดูวงพี่เล่นหน่อย
มันก็สิสบายเกินโพดหั้นนะ
มานั่งรอพอนั่งรอพ่อขี้ แล้วระวัง
มันก็สิสบายเกินโพด
ไปซะไป
หัวหน้าก็บ่ว่าหยังหัวหน้ากูแน่นอนดีว่ะ คือแบบ ขี่ไก่บ่สนใจลูกน้องเลยนะ แบบมีความหมายอะนะ เอ้าเหมือนกูคุย กับเสาแหลกอย่างนั้นนะ มันก็สิเกินอยู่ดอก
มันก็จะเกิน
คลิปนี้เอาไปฟ้องเถ้าแก่ได้เลยนะนี่สบายนะ
มันก็จะเกินนะนะ
มันก็สิเกินเลเวลอยู่หั่นนะ ไม่แปลกเลยทำไมแม่งปล่อยมันอยู่อย่างนี้ แม่งไม่ขี้เกียจดูแลมัน ใช่ไหม บอกยากบอกมึนอ่ะ คือแบบว่าพ่อก็บ่เอาเมียก็บ่เอาเมียก็บ่เอาอีกเขาปาเขาบ่เฮ็ดงาน มันก็สิเกินไปหั่นล่ะ มันก็สิสบายเกินโพด
อุ้ยตาย
โอ้ย กูว่ามันใส กูสิบอกเถ้าแก่
มานั่งมานั่งมานั่ง
บ่
มามานั่งมา
บ่ลงเรือนำดอก บ่สู้ดอก ย้าน ดีอย่างเดียวป้อมมันก็สิเกินเลเวลอยู่
ก็มีแหน่ ปลดปล่อยเนาะ เวลาว่าง เวลาว่าง
นี่ก็เป็นมื้อที่บ่มีงานครับ
อ้าวอ้าว
งานบ่มีอาจสิเป็นผลกระทบจากการซ้อมรบของไต้หวันก็เป็นไปได้ครับผม คือตอนนี้หยุดราง โอ้ เพราะว่าเด้เบาแฮง มื้อนี้นอนสิแซ่บบ่ อาจจะเป็นจากการซ้อมรบครับผม แต่ว่าแดดร้อนๆ อยู่นี่ เป็นภาพเบื้องนอกโรงงาน อันนี้ลี้ครับ ลี้ ตอนนี้เพิ่นมาลี้
โอ้ย ยังว่าคนจะสั่นหมด
อันนี้เป็นโรงเรียนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ชั้น 4 ครับ ตอนนี้ผมอยู่ชั้น 4 คล้ายๆ ว่าผมมาเป็นกรรมการตัดสินเกมนะครับ ศึกชิงระดับประเทศนะ
แบบว่ามาเยือนทีมไต้หวันน่ะนะ
ฮึ บ่ ตี ROV แนวใดให้แบบว่าตีเทื่อเดียวแล้วฮอดประเทศไทยพุ้นล่ะ มันก็สิเกินไปอยู่เด้เนาะ
เออ ผู้ใดล่ะคือโหดเด้
พากันเบิดเวียกพี่น้อง เบิดเวียก หาหม่องลี้ <laughs> แต่ละคนลงไปหาหม่องลี้ งานบ่มี <laughs> มื้อนี้ท่านพากันเฮ็ดหยังอยู่นี่ โทรศัพท์จะลุกเป็นไฟ
เรียกมีบุหรี่เปล่า นะ มีไหม เฮ้ย พี่ผมใหญ่ ไปไหนอะ ไป
กินซ่าพี่น้อง กินซ่า กินซ่าปานอากง เอ้ย ถือแก้วซ่าปานอาเซีย
ไม่ว่างแม่ ดูโทรศัพท์อยู่
<laughs> มาดแมนแบบอาเซียมากเลย ถือแก้วชาแบบอากง
บรรยากาศนั่นน่ะ
มันก็สิเกินเลเวลอยู่หั่นน่ะ เอาครับพี่น้อง ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศมื้อนี้ที่บ่มีงานครับผม เดือนนี้บ่ทันพ้อโอจักชั่วโมงอยู่พี่น้อง นี่ไง ผู้ที่มาอยู่ทั่วทุกเขตของไต้หวันมีโอบ่ ผมมีร่อยๆ แฮง อาจสิเป็นเพราะการซ้อมรบครับผม สบายหลายก็จนหาหม่องดีแล้ว มื้อนี้พอดียังอยู่นี่ เอาละเลยเว้ย โอ้ เอาครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับ ในมื้อที่บ่มีงาน เพราะตอนนี้คือรางประกอบชั้น 2 คือปิดครับ มื้ออื่นนี่ดำเนินงานต่อ นี่ครับ งั้นเดี๋ยวพ้อกันในคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ